เอาละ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 ผมก็กราบสวัสดีสวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับใน โหมด rank กันอีกแล้วนะครับผมก็ เราต้องขึ้นแดงนะครับผมนะ เพื่อจะเก็บไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะ เพราะ skin ปืนแม่งอย่างจ้าบนะ M4 A1 ต้องเล่นสักประมาณ6เดือนไม่ใช่6เดือนอีกปีหนึ่งนะ พอดีปีหน้าได้อะบอกเลยนะครับผมนะก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เล่นคู่ดีกว่าครับทีนี้นะไป Duel นะครับผมหรือเล่นคู่นั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าจะให้เพื่อนแบกหรือ เราจะแบกเพื่อนนะครับผมนะก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมให้มันถึง700 sub เร็วๆนะครับผมนะก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับผมไป let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะโดดไหนดีเอ่ยนะ เพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน อย่าพึ่งซี่โอ้โหทำให้ใจวายหมดเลย นะเพื่อนยาก โดดตรงนี้แล้วกันครับลงตีเหล็ก นะ ก็ลงคู่ แต่เพื่อนเราไปแล้วหนึ่งครับผมโอเค เจ๋งแจ๋วครับผมแยกลงเลยแล้วกันถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มาดูกันว่าเพื่อนผมหรือผมจะใครจะตายก่อนกันนะ ผมว่าน่าจะเป็นผมมากกว่านะที่จะตายก่อนเพราะเราไกลไก่นะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตัวหนึ่งบนหัวฮะจังหวะนี้ เก็บปืนแล้วใส่เลยครับจังหวะนี้ มีปืนอะไรบ้าง
ได้ปืนแล้ว
มาได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้วระยะไป ไหนอะ อยู่ไหน โอ้ ด้านหน้าชัวร์ ผมนี้ต้องด้านหน้าชัวร์ ไหน เจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัดเจ็บจัด ดาวไปหนึ่งครับผม แตกครับผม ก็โอเคครับผม มันลงตัวเดียวไงนะ เหมือนทีมเราเลย ทีมเราเลยลงตัวเดียวเนี่ย มาเจอตัวหนึ่งด้านหน้าครับผม จะมาชุบเพื่อนหรือเปล่า เอาแล้วมีตัวไล่กดมาฮะจังหวะนี้ น่าจะวิ่งมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอาอีกหนึ่งครับผม วิชอต
Double kill.
ไม่เอา ไม่เอา แป๊บนึงเพื่อน ขอปั๊มยาก่อน ไหนวะ โหเยอะจัด skill ยังไม่ได้ว่ะ อย่าเพิ่งบวกแล้วกัน แป๊บนึงครับผม โอเค skill เราได้ละมา มาจังหวะนี้ ปุ๊บ เอาหนึ่งครับผม โอ้โห ไม่ร่วง นิดเดียว นิดเดียวเพื่อน อื้อหือ นิดเดียวอ่ะ เอ้าเพื่อนเรายังไม่ยิงใครเลย ไอ้เหี้ยโอ้ ไอวอลไม่มีจังหวะเมื่อกี้ ไอวอลหมดฮะ สวยเลยทีนี้ให้เพื่อนแบก มาดูกันว่าเพื่อนจะแบกหรือจะแตกหลายกว่ากัน เหลือ22ตัวละ เพื่อนเก็บเหรียญไปชุบเราหน่อยเถอะ เพื่อนโคตรโหดอะเพื่อน ไอเทียว เหยียบเหรียญหน่อย เหยียบเหรียญหน่อยเพื่อน ไม่เหยียบลงไม่เหยียบเหรียญเลยเมื่อกี้คนด้านหน้าด้านหน้าน่ะ โอ้เพื่อน
ช่วยด้วย
เหยียบเหรียญหน่อย บางทีก็เกินไป ชุบกันหน่อยมันถึงจะได้ชนะเขา นะ เห็นปะหน้าไอ้วอลด้านหน้าน่ะโอ้โหคนเพื่อน บอกเอาดีไม่เจอหรอ ยิงอะไรอะเนี่ย อ้ออ้ออ้อ มันสวนนะเพื่อนมันสวนนะน่ะ เอาไงต่อจังหวะนี้เอ้ย เอ้ย ยังไงเพื่อนเรา เพื่อนเรา จะอบหรือจะอะ จังหวะนี้วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนนะจังหวะนี้ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมฮะ ยังไงเอ่ยถอยไปชุบเราก่อนได้นะเพื่อน มันน่าถ้ามันได้ยินอ่ะมันน่าจะพูดว่า มึงจะเกิดไปไหนไอ้เหี้ยรีบเกิดไปไหนเพิ่งตายเมื่อกี้ จังหวะนี้วิ่งชาร์จ วิ่งชาร์จแล้วไงต่อฮะ ย่องเฮ้ย เสียงรถว่ะ เอาไงดี ไม่สนฮะวิ่ง วิ่งเก็บเหรียญเถอะ โอ้โห ตอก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 ครับผม เก็บเหรียญหน่อยเพื่อน เหรียญ บอกให้เพื่อนเก็บเหรียญอย่างเดียวเลยไม่เปิดไมค์ด้วยประเด็นนะ ไม่เป็นไร สวยเพื่อน กดไลค์ให้เลย แล้วมีตัวเอา airdrop ด้วยจังหวะนี้ เอาไงต่อ MP40 ลงตรงนี้เลย มาแล้ว พระเอกมาเจิดจ้าน มาดูกันว่าจะเกิด หรือจะเปิดเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ จะเกิดหรือจะดับครับจังหวะนี้ ลงมาเอา MP40 ก่อน แต่กระสุนไม่ใช่ ใช้ได้ สวย M4 MP อยู่นี่ โอเค เมื่อกี้อุตส่าห์ดาวหนึ่งละไม่ไงก็เสียดายอะ ซอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บครับผม มีตัวด้านหน้ามีตัวด้านหน้า คาดได้ว่ามันกำลังจะมาชุบเพื่อน ยืนทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ แล้วเพื่อนเองอยู่ไหน เพื่อนเองอยู่ไหน
Triple kill.
โอ้ของดีอยู่ สองควงเอามานี่เลย สองควงอ่ะ เอา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะปัดเกมทิ้งเฉยเลย จากจะบ้าบอ บ้าบอเขาแต่งไม่รวยอ่ะ ชิปมี3อันเลยอ่ะ อะไรอ่ะเก็บไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ไม่เอาละก็ได้วะ อีใบ โอ้ ไม่มีปืนดีๆเลย ขอปืนดีๆหน่อยได้ไหม VS ก็ได้ เอา VS มา อัพ3เลยละกันในวันนี้ อัพ3ไปเลย แล้วก็มาจากซีนี่โอเค พร้อมเบือก
พบศัตรูแล้ว
แต่แป๊บนึงนะ เอากระสุนก่อน ใจเย็นเพื่อน โอเคยา11กล่องเอามาเยอะทำไม ทิ้งไป3กล่องเหลือ8กล่องแล้วกัน อยู่ไหนอะ โอเคเพื่อนยิงล้มหนึ่งแล้ว เราโหดมาก เราโหดมาก เอ้า
ช่วยด้วย
โดนระเบิดใครอ่ะ เอ้าไม่ทัน ชิหายละ ชิบหายจังหวะนี้ ผมยาไปหนึ่งกลุ่ม โอ้ fuck man เน็ตปิ้ง โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
ขอของหน่อย
ไปก่อนละเด้อ ไม่ได้ไปก่อนละเด้อ ไม่เลย อะไรอะเมื่อกี้เน็ตปิงอะโห เสียดุยเสียดุย แล้วไม่มีไอ้นั่นด้วย แป๊บนึงนะขอดักวงไอ้พวกนี้ก่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไปไปไป
ไปไหนอะตรงไหนอะ โอเคไปก็ได้ ไปก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่พอหนึ่งเหรียญนะ ขอหาเหรียญมัน เก็บเหรียญกันนะเกนเหรียญอยู่ไหน เหรียญอยู่ไหน เหรียญอยู่ไหน โอเคเจอเหรียญแล้ว เก็บเหรียญชุบเพื่อนนะผมเราเป็นคนดี ต้องชุบเพื่อนก่อนเสมอนะ เล่นกับทีมหรือว่าเล่นกับใครอะ เพื่อนต้องอันดับแรก ไม่ตายก็แปลกอะไรประมาณนี้ เกิดมาเพื่อน เราจะสู้ด้วยกันอีกยาว โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ จังหวะนี้เพื่อนลงตรงนั้น อย่าเฝ้าดาวด้วยเพื่อน เรายังไม่มีเหรียญนี่ ไม่เชื่อนั่นไงพูดไม่ทันขาด พูดไม่ทันขาดคำนี่ ตายแล้วนี่ ตายแล้วนี่ เรามาเก็บแต้มนะ เราไม่ใช่สายบู๊อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนนะ 3 คิว โอ้ คิวมันน้อยอะ คิวน้อยไปเปล่าวะ เออชา เออชา ฉันเราตายตรงนั้นแล้ว ตรงไหนเอ่ย โอ้ ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ จะบ้าหรือไง โห ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ หลังมีปะวะ ไม่อยู่อ่ะ มีรถมาจังหวะนี้ มาดิ เจ็บหนักแล้วล่ะ จัดการ นี่ไง ถึกทน ถึกทน ไม่ใช่คนละมั้ง ถึกทนไม่ใช่คนละมั้งเนี่ย โอเค ล้มไปอีกหนึ่งครับผม โอ้ จังหวะนี้เหลือสองตัวสุดท้าย เออ โอ้ มึงอย่าต่อดิ เจอกันด้านหน้าดีกว่าว่ะ ว่ารถมาไฟอยู่ มาดิ อยากเจออยู่พอดีว่ะ แม่งเล่นมุมไอ้นั่นว่ะ เจอแล้ว โอ้โห รอ skill แป๊บหนึ่งได้ไหม รอ skill แป๊บหนึ่งได้ไหม โอ้ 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 โอ้โห มึงก็เกิน โอ้โห เกินไปบางทีอะ แม่ง บอกว่ารอแป๊บหนึ่งได้ไหม ฟังไม่ได้ยินหรือไง โอ้โห อยากจะบาตุยนะครับ ก็ได้ที่สองนะครับผม เกมนี้เราแบกเพื่อนนะครับ ไม่ได้ให้เพื่อนแบกนะครับผมนะ <laughs> นั่นไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกัน จุ๊บ